กูว่าไม่ได้ไปละ บังคับชนว่ะดักแชทต้องดักแชทบอกว่าต้องชนนะไม่งั้นอย่างนี้มึงโยกอย่างนี้มึงมึงเสียเวลานะ ต้องชนต้องชนต้องชนมันมาแล้วมันมาแล้วต้องชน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 
ต้องชน
ไอ้เอาเกียร์ไปเก็บป่ะเกียร์เก็บคนเดียวป่ะ
ไม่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 
งั้นก็วัดเลยก็วัดเลยมึงมึงดักแชทบอกมันเอาเลย
จอดแม่งจอด
แล้วก็ชนเลย มึงดักแชทมาดิดักแชทมาดิบอกบนลายเขียวบนลายเขียวด้านบนลายเขียว
ดักแชทแล้วดักแชทแล้วดักแชทแล้ว
ค่อยๆแง้มันหล่นค่อยๆแง้มันหล่นเอาไหวไหวสู้ได้เฮียค่อยๆแง้มัน
เล่นมึงเชื่อกูดิ
ดูไม่ออก
หล่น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 
เล่นตัวบอลเลอร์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 
เทลงไปข้ามดิเทลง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 ข้ามดิข้ามดิ ไอ้ข้ามมัน
เฮ้ยไปเอาขวาได้ป่ะพี่จอนขับไปขวาได้ป่ะ
กดให้เทส กดมันกดมันค่อยเล่นไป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 
พี่ให้ผมลงเล่นเลยไหม
เฮ้ยโทษโทษโทษ
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
เดี๋ยวมาเล่นเออลงเล่นลงเล่นค่อยลงเล่นค่อยลงเล่น ค่อยๆลงเล่นเฮ้ยค่อยๆลงเล่น
เพื่อนอยู่ข้างหน้าเพื่อนอยู่ข้างหน้า
ไม้ไม้ไม้เล่นจุดไม้
ลงลงช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยลงช่วยเพื่อนหน่อยมันลงเยอะ มันลงเยอะมึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะมันลงเยอะ
เพื่อนตายเอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ
ไม่ออก
เล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน
ตกตกตกจอยบินตก
พี่เฉินกดไว้พี่พี่เฉินกดไว้
พี่เฉินล่วง
ไม่ได้ไม่ได้พี่ล่วงพี่ล่วงเดี๋ยวพี่กดให้ล้อมนึงสู้เดี๋ยวพี่กดให้หาจังหวะกดให้ล้อมนึง
ไอ้กูตายนะกูเฮ้ยพี่กอนตายเลย
ไปเอาไปเฉินหน่อยไอ้บูมข้างหลัง วิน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 
เดินไปเดินไป
ล้อมนึง ยิงแล้ว
สวย
พี่เฉินล้มพี่เฉินล้มดันวางหน้า
วนไปเล่นวนไปวนไฟไปเรื่อยวนไฟไปเรื่อยพุ่งวนไฟไปเรื่อยไหว
พี่กอนฝืนพี่กอนฝืนพี่กอนฝืน
สวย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 ชุบกันกลับมาชุบกันกลับมาชุบเทกันกลับมา ชุบอยู่ใช่ปะ กดให้
cancel เลย cancel เลย cancel เลยพี่
ค่อยเล่นกลับมาค่อยเล่นกลับมา
พี่ดีโร่ cancel เลย
ไป
กดให้ กดให้
ปืนเลยที่ด้วย
เอาดิเอาดิ
พี่เบิร์ดได้ป่ะ
มึงยิงมาดิมันจะเอาเพื่อนเราออก
แล้วมึงเฮ้ยระวังมันดูบอก ดูเพื่อนเลย
บูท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 
เอาเรื่องข่าวเอาเรื่องข่าว
ค่อยๆกดไปโจ สวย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  โจโจฆ่าโจฆ่าโจฆ่าฆ่าโจฆ่าครับเอาไม้มาฆ่าเออเอาไม้มาฆ่าพี่ล็อกให้พี่ล็อกตายเลยเอาไม้มาฆ่าเอาไม้มาฆ่ามัน
จะปิดผมพี่
กดให้
ใครมีมาเชียแดงมาพี่ถือหน่อย
ยิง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 ขอรับ
ยิงให้
เอาเลยพี่เอาเลยเลยตามตัวผมไปเลยตามตัวผมไปเลย ได้พี่
ผมผมผมอยู่กลางไฟเลยผมร่วงผมร่วง
โจโจชี้ออกเองนะ
ได้พี่ได้ได้ได้ผมรู้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
สวยโทนี่สวย
สวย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 
เฮ้ยมันยังเหลือนะเว้ยตรงนู้นน่ะไกลๆมึงเห็นไหมน่ะมันยังเหลือนะเว้ย
พี่เห็นเช็คเพื่อน
มึงอุ้มศพติดมือมาเลยอุ้มศพติดมือมาเลย อุ้มติดมือพวกมึงไว้เลย มันหมดยังยังเหลือปะ
ทำไมมันอ่ะมันเอาเพื่อนไปอ่ะได้ปะ
มันเอาเพื่อนไปอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนละคู่ใครหายคู่ใครหาย
มึงเช็คคู่ตัวเองดิ
ไม่มึงใช้คู่ตัวเองก่อนดิคู่ใครหาย
คู่หน่อยเช็คไม่ได้ปนน้ำปน
ไอ้คู่ใครหาย
พี่เซอยู่ไหมพี่เซ
ไอพรอยู่ไหมไอพร
อยู่ผมอยู่ผมอยู่
อยู่
ซีโร่อยู่ไหม
เช็คคู่ตัวเองเพื่อนเช็คคู่ตัวเอง
ศพด้านหลังศพด้านหลังศพหนึ่งศพ
เหลือเหลือศพข้างหลังศพนึงพี่
ไปหยิบไปหยิบ
ก็ได้นะ
เคสได้เคสแย่งเขาเว้ย
เออพี่ไปจับหลุด
ไอ้หลองหน้ากาก
เอาศพเอาศพไหมมีมีมีศพไหม
ไม่จับหลุดลำบากอยู่นะพี่
ใครอยู่กับกูวะ
เท่าที่ได้เท่าที่ได้เอาเป็นว่ามึงเอาไว้ว่ามึงคอยดักแชทหากันโอเคป่ะไม่ต้องฝืนนะเว้ย มึงไม่มี จี พี เอส นะเว้ยมึงอย่าฝืนนะเว้ย
กินข้าวแวนกินข้าวก่อน
หายมีเพื่อนหาย
ใครหายวะโทนี่รู้ป่ะ
มันเอาพรมแดงไปประมาณสองสามคันป่ะสอง
พี่เรียก recheck ก่อนดิพี่เรียก recheck เลย
ไม่มึงมึงช่วย recheck กันก่อนได้ป่ะว่าคู่ใครหายอ่ะกูอยากได้ชื่อเร็ว
ๆมึงขึ้นรถอ่ะเสร็จแล้วเพื่อนคนไหน
มึงขึ้นรถตัวเองอ่ะเออมึงขึ้นรถตัวเองอ่ะมึงก็รู้แล้วเร็ว
ไอ้มาร์คอยู่ไหนอ่ะ
ครับพี่พี่ดู
มาร์คไหน
ไอ้มาหายพี่มาหาย
มาหายหนึ่ง
ๆมาร์กหนึ่งแล้วใครอีก
ไอ้อีกมีอีกที่หายอ่ะ
ขายอีกมาแล้วใครอีก
น่าจะมีมาร์คคนเดียวพี่เพราะว่าผม
มาคนเดียวนะโอเคงั้นพวกมึงฟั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 งมึงแยกย้ายไปห่อเลยเร็วๆแล้วเดี๋ยวไอ้คนนี้ไม่ห่อคอยไล่ช่วยเพื่อนเร็วๆเออเกียร์พี่บังด้วยเกียร์ไล่ช่วยเพื่อนหน่อย
พี่เชิญเดี๋ยวผม
ไอ้เชฟไปเบิกรถไอ้จะเบิกรถไหมหรือจะเอาเอาไปคันพี่
ไปไปกับพี่
ไม่งั้นถ้างั้นเราเราต้องไม่พี่ไม่เน้นห่อนะ
ได้
มีถุงไหม
คนอื่นอุ้มไหมอ่ะ
มันมีมันมีใครอุ้มแทนเราได้ปะล่ะแล้วเราจะได้ไปช่วยช่วยมาร์คได้อะ
ผมได้ผมได้
เออชี้พี่ฟังหน่อยชี้พี่ฟังหน่อย
ทิ้งให้ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
เทปมาเทปมาเร็วๆไอ้พวกมึงถ้าใครโดนมึงส่งส่งข้อความหรือดักแชทได้นะเว้ยเดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่วนไปช่วยเอา
ขออยู่พี่ขออยู่พี่
ไอ้บางไงเข้าตู้นะเพื่อนฝากด้วย เฮ้ยถ้ามึงเจอเคสมาร์คโดนอุ้มมึงบอกหน่อยดิโทรมาหาเทคก็ได้นะเว้ย
ได้พี่ได้ได้
ได้ได้เดี๋ยวส่งจีให้
ไอ้เช็ดดักแชทบอกให้มันแยกย้ายกันห่อเลย ไอ้เชี่ยเชี่ยตรงนี้เราไม่ไม่มีไอ้นี่อะเนาะ ยากชิบหายไอ้เชี่ยโคตรยากอะ โอกาสมาเข้าตู้เยอะนะเนี่ย
แล้วแม่งบางทีแม่งแบบจะเอาไปแบบช็อตเราไม่มีใคร
ใช่มันมันเอามันเอาไปเลยอะแล้วมันมองไม่ทันว่ะ ให้เขาอ่านดักแชทให้พี่หน่อย เฮ้ย รถสีดำรถมันปะ
มีคันใหม่สีดำอ่ะอุ้มเพื่อนไป เช็คก่อนได้
พี่ไม่ชัวร์เมื่อกี้รถสวนเร็วๆเลยอะ มันมีรถอะไรบ้างวะไอ้รถ เอ็น จี อ่ะมันมีสีขาวคันหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็ไอ้คันสีดำๆเร็วๆเหรอ
หนูที่หนูเห็นนะแค่เอาไปเพื่อนเอาเพื่อนไปอ่ะไอ้คันใหม่
ไม่หมายถึงว่ามันมีประมูลสองคันถูกป่ะสามหรือสองสอง
สองน่าจะสอง
เฮ้ยใครวะเนี่ยเมื่อกี้มาโรงพยาบาลตำรวจ
พวกเราปะ
ใช่ปะไม่ใช่พวกมัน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 
ใช่
พวกมันรออยู่โรงพยาบาลคนหนึ่ง ซ่อมรถก่อนได้ซ่อมรถก่อนได้ว่ามันอยู่ในโรงพยาบาลคนหนึ่ง
ให้ผมลองไปดูไหมครับแล้วก็
เอ่อมันมันรอดูก่อนได้ไม่มันเพิ่งมาครับตำรวจช่วยมาตำรวจช่วยมาตำรวจช่วยมา ดักแชทหน่อยดูดักแชทหน่อย
ได้ อาร์ เอ็กซ์ แปดแล้ว
ที่ไหนอะ ได้บอกว่าที่ไหนหมายถึงได้แล้วคือได้ตัวเพื่อนมาด้วยปะ
ไม่รู้ว่าได้รถหลุดหรืออะไรอ่ะ
โอเคโอเค
พี่แมว ได้รถหลุดหรือได้เพื่อนเรา ยังไง ได้ อาร์ เอ็กซ์ แปดคืออะไร
ซันส่งดักแชทเอ้ยซันส่งซันส่งดักแชทมารัว เอ่อโทรหาซันโทรหาซันแทนโทรหาซันแทน
เออแป๊บนึงพี่เดี๋ยวค่อยโทร
แป๊บนึงแป๊บนึง
ซันซันซันแดง
ซันแดงซันแดงฮัลโหลไอ้เกียร์
ไอแปดได้แล้วนะ
สวยสวยสวย
อยู่กับผม
แล้วเพื่อนรอดปะมีเพื่อนปะ
ไม่ไม่มีไม่มีพี่ไอแปดไม่ได้ฮิ้วเพื่อน
ไม่มีเหรอ
ไม่ได้ฮิ้ว
โอเคโอเคเกียร์เออเกียร์เกียร์เลยหาจังหวะแล้วอุ้มแม่งเลย
ไม่รับ
หน้าตีอยู่แน่เลย
พี่เฉินพี่เฉิน
ฮัลโหลว่าไงแวนว่าไงว่าไง
มาร์ครอดแล้วมาร์ครอดแล้วอยู่เลเวล
มาร์ครอดแล้วอยู่เลเวลล่างโอเคได้
กำลังฆ่าอยู่กำลัง
เออนี่เกียร์เราเข้ามันอยู่ใช่ปะไอ้แวนเข้ามันอยู่ใช่ปะ
มาใช่ใช่ใช่พี่ไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ต้องไปป่ะต้องไปเสริมป่ะพี่อะพี่เทสว่าง
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวตายแล้ว
โอเคงั้นแวนอุ้มมาเลยนะ
เกียร์เกียร์ มาร์ครอดมาร์ครอดแล้วนะพี่
รถมันหลุดป่ะแล้วรถมันหลุดป่ะ
เออรถมันไม่ใช่รถประมูลพี่รถร้าน
โอเครถร้านโอเคไม่ไม่ใช่ให้มาร์คขับออกมาก่อนไงแล้วมาร์คมีรถกลับเหรอ
เอออยู่ในเลเวล
ไปพี่มิตร
ขับเข้าไปดู
ได้ได้ได้เออเออได้ได้
มาร์คมีรถกลับเปล่า
เกียร์มารับพี่
โอเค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 แล้วไปเกียร์นะ
ได้ครับพี่
ดักแชทให้หน่อยว่ามาร์ครอดแล้วมีคนดักแชทยัง
ได้แค่ละพี่ได้แค่ละ
โอเคพี่บอกไปเลยว่าตอนนี้เราไม่มีใครโดนอุ้มนะมาร์ครอดแล้ว บอกให้มันอุ้มอย่างเดียวเลยโฟกัสอุ้มอย่างเดียวเลย ไอ้เหี้ยพอกลับมาแก๊งเรา feel แม่งเปลี่ยนเลยว่ะ ทุกอย่างมันไวแบบไวอะ นี่เราฆ่าตัวในโรงพยาบาลพี่นะเออทุกอย่างมันไวเราคุยกันรู้เรื่องไงมันไว ไวก็ไวอุ้มก็ไวไอ้เหี้ย ไวสัตว์อะ เจ๊ลองโทรหามอนให้พี่หน่อย บอกมอนว่าในตัวโรงพยาบาลออกไปยัง
อ๋อโอเคพี่ ตัวโรงพยาบาลไปแล้วพี่ ได้ไปแล้ว
ได้ได้แล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค แล้วจ่ายยางตำรวจไป อ่ะนักแชทให้พี่เรื่อยๆนะเท็ด
ได้ครับ
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.